สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
อ่า
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ เดี๋ยวจะโฆษณาเดี๋ยว spoil โชว์ปีนี้
เอาเหรอพูดดูสิ
ใช่ จะ
เอานิดหน่อยนิดเดียว
เอานิดหน่อยเองเหรอ เอาสัก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็แล้วกัน
ไม่ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ก๊อปนะ
ไม่ก๊อปถ้าก๊อปมาเอาตังคืนเลย
เลอ
เพราะ TOA ไม่ให้ก๊อป
อ๋อ
ไม่ซ้ำคุณแม่ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำวงไหนใช่ไหมเยอะย้อนกลับไป20 ปีซ้ำไหม มีโอกาสซ้ำไหมของวงการหมอลำนะไม่พูดถึงอันอื่นนะ
ไม่ซ้ำ ไม่เคยมี
เหรอ เมาปะเนี่ย
แต่เรารู้จัก ของใกล้ตัวแต่หมอลำยังไม่เคยเอามาโชว์
เหรอ
ต้องดูนะครับ
เพลงโชว์เพลงอะไรคือเพลงอาจจะซ้ำใช่ไหมหมายถึงเพลง
ต้องดูเท่านั้น เพลงคือหมอลำอยู่แล้วแต่การนำเสนอคือไม่ซ้ำ
มัน ไม่ซ้ำวงไหนเลยแล้วก็ในวงการหมอลำมีไหม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ครูเต้จะเอางานเก่าที่เคยอยู่วงอื่นมาทำไหม
ถ้าพูดอย่างเงี้ย คำว่างานเก่าอ่ะ
หมายถึงว่าอยู่ศิลปินภูไทยอยู่รุ่งทิวาแล้วมีไหมมีจะเอามาทำที่นี่ไหม
จริงๆอ่ะอันนี้พวกนี้มันก็วนเวียนวงเวียนใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่เต้ไม่ค่อยได้ดู YouTube
เออ
ก็จะเป็นอารมณ์แบบคิด story ใหม่แต่บางทีเนื้อเรื่องต้องปฏิเสธไปได้ว่าวงการหมอลำเขาก็
เขาทำมานานแล้ว
ยังชอบแบบนี้ชอบเพลงนี้คิดถึงเพลงนี้อยู่อาจจะมีบ้างบางทีอาจจะเป็นแบบจากแฟนคลับที่ส่งมาหรือว่าอาจจะเข้าแบบ มีอยู่เพลงหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังเลย เป็นเพลงที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ทีนี้เหมือนว่า แม่ค้าเปิด
อืม
ปุ๊บรู้สึกแบบชอบมากเลยอยากเอามาเสร็จก็เอามาเนาะอันนี้คือไม่ได้โม้นะครับ ก็เอามาเสร็จแล้วก็ไปถามเขาว่าชื่อเพลงอะไรยังไม่บอกชื่อเพลงนะ เสร็จแล้วเนี่ย วันที่ผมมาอยู่ขอนแก่นวันนั้นนอนอยู่ก็ฝันว่าเอาเพลงผมไปเล่นด้วยนะครับอะไรเงี้ยผมก็เลยงงว่าเพลงอะไรวะแต่ว่าวันนี้ได้มาเพลงหนึ่ง
ใคร เหรอมาเข้าฝันเหรอ
ก็ ฝันแล้วก็มาเล่าให้เฮียฟัง
เหรอ
เล่าให้เฮียฟังปุ๊บ เฮียก็มันใช่เหรอโคอะไรเงี้ยบอกว่าก็ไม่รู้ครับผมฝัน แค่นี้แต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับ ปีนี้ลูกสาวของเจ้าของเพลงคนนี้ก็มาอยู่วงของเรา
อ๋อรู้แล้ว
ลูกทายาทศิลปินเลยแล้วผมก็ไปถามประวัติว่าเพลงเนี้ย ของใครของคุณพ่อหรือว่าแบบ ไปยังไงมายังไงเขาทุกคนก็เล่าประวัติผมก็ไป search ประวัติในอินเทอร์เน็ตบอกว่าคุณพ่อโดนอุบัติเหตุเสียชีวิตเนาะแล้วคือในฝันผมก็ไม่รู้ว่านักร้องคนไหนผมก็เลยไปค้นใน YouTube เอ้ยแบบ ต้องบอกว่าอันเดียวกับที่เรามีเลย
แต่เพลงเขาเพราะดังมากเลยนะ
ก็เลยแบบว่า
เพลงนั้นดังมาก
ผมขอเถอะปีนี้ผมขอเชิญเพลงนี้มาไว้สักหนึ่งเพลงแต่จะทำให้มันดูแบบ
เป็นงานโชว์ อลังการนะ
ก็ดูยิ่งใหญ่สมกับตอนที่เขาเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ต้องพูดว่าซูเปอร์สตาร์หมอลำหนึ่งโชว์อันนี้คือไม่ได้โชว์ special ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้คือโชว์ที่อยากจะทำ เพื่อแบบเตรียมความคิดถึงแล้วก็พอดีลูกสาวแกมาด้วยเรารู้สึกว่า มันประจวบเหมาะกับสิ่งที่เราได้มาและสิ่งที่กำลังเข้ามาพอดีครับ
วงการหมอลำต้องอลังการใช่ไหม
มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันต้องเป็นแบบไหน
มันเปลี่ยนไปแล้ว ของผมจะเป็นแนว หวือหวาเซ็กซี่แต่ไม่อนาจารนะแต่ว่าเอาไปว่าตลาดหมอลำทุกวันนี้มีหลายตลาด
อืม อืม
เราต้องเข้าถึงทุกตลาดไม่ใช่ว่าเอาใจตลาดเดียวเนี่ยคนกลุ่มเดียวเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเรากินข้าวเรากินได้แค่น้ำซุปก็น้ำซุปถ้วยเดียวแต่ถ้าเราสั่งไข่ดาวไข่เจียวอะไรมา เรากินน้ำซุปนี้เรากินน้ำพริกอันนี้อันนี้เราอิ่มพร้อมกันแต่เราได้หลายๆรสอย่างเงี้ย
บนเวทีอีสานนครศรีฤดูกาลนี้
วันนี้จะมีแบบนี้ครับไม่ปังไม่เอาตังค์นะครับ
จริงเหรอ
จริงสโลแกนวันนี้ถ้าไม่ปังไม่เอาตังค์แน่นอน
<laughs> การันตีเลยเหรอ
เขาเบิกไปหมดแล้ว
<laughs>
เขาเบิกไปหมดแล้ว ฝากด้วยนะครับปีนี้ฤดูกาลที่2
คอนเซปต์อะไรมีไหมมีคอนเซปต์ไหมว่าคอนเซปต์ฤดูกาลนี้ เป็นธีม
ผมยึดสโลแกนวงเลย
อ่า
หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่
มิติใหม่
แบบนี้เลย
ลายเต้นจะมีแบบว่าแบบ
มีทุกลายครับ
เพลินพรมแดนพุ่มพวงสัญญามีไหม
มีทุกลายมีทุกลายแต่ไม่ได้เราไม่ได้เอาจมเหมือนกันนะของเต้พูดตรงๆว่าเต้ไม่สเต็ปลอยอย่างเงี้ยไม่เลยน้องเนี่ยน้องจะเกลียดเต้เพราะไม่มีสเต็ปลอย
เหรอ แกะ อ๋อเหรอ
จริงเพราะว่าไม่เลยเพราะแต่ละเพลงคือหยุดคือหยุด pose คือ pose จบคือจบลงปึ๊กปึ๊กปึ๊กถ้าไม่นี่คือเราไม่เลย
มีแนวแดนตีลังกาเหมือนเกาหลีป๊อปเหมือนอะไรมีไหม
ต้องป๊อปต้องดูหน้าคนสอน
อ๋อ
<laughs> ก็ คือไม่อยากบอกหมดนะครับแต่เอาเป็นว่าทุกเพลงคือมาคนละรสหมดเลย
อืมจะไม่ซ้ำใช่ไหม
ปีนี้สคริปต์มันแน่นอนครับ
อืม
คือถ้าจะเข้าห้องน้ำรีบเข้าตั้งแต่เพลงแรกเลย ไม่ได้เข้าห้องน้ำแน่นอนครับบอกเลย
ปล่อยไว้หายใจด้วยนะ
ก็แดนเกลียดแล้วอะครับแดนส่วนใหญ่เกลียดได้แล้วเพราะแดนไม่ได้พักเลย
อืม
โอเคครับฝากพี่เปาด้วยค่ะ